สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ปีก็จะมาสอนลงสีพื้นหลังกันค่ะ ในคลิปนี้ปีก็จะมาทำ how to เกี่ยวกับพื้นหลังนะคะ ด้วยสีไม้ในการใช้สีไม้นะคะทำพื้นหลัง ทีนี้เราจะมาใช้โซเวนในการช่วยนะคะ ยี่ห้อสีที่ปีจะใช้ก็จะเป็น Derwent Lightfast นะคะ เราจะใช้โทนสีม่วงกัน ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะปีจะใช้ทั้งหมดประมาณ ห้า สีนะ มีสีดำด้วย แล้วก็เป็นโทนสีม่วงสำหรับใครที่จะทดลองลงสีนะคะ ให้หาสีม่วงโทนประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูที่กระดาษแล้วกันนะคะ อ่ะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ปีสมมุติให้ว่าสมมุติอันนี้มันเป็นฉากหลังของอะไร ฉากหลังของการถ่ายรูปหน้าตรงอะโฟโต้เนาะ สมมุตินะ สมมุติ คือใครจะใช้สีอ่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้สีเข้มก็ได้นะ โทนสีไหนก็ได้นะคะ ชอบก็เลือกมา แล้วก็ดูสีให้ไล่ๆกัน Derwent Lightfast ก็เป็นสีโปรดอีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ เพิ่งออกมาได้ไม่นานเอง ไม่กี่ปีนี้เองนะคะ ปีได้ลองใช้แล้ว รู้สึกประทับใจมากกว่ารุ่นอื่นๆของนางอีก อ่ะ ปีจะลงสีดำก่อนนะคะ สีที่ปีใช้มันก็มีสีดำด้วย ปีจะลงตรงช่วงข้างบน งานนี้น่าจะยิ่งใหญ่หน่อยนะ เพราะว่า <laughs> กรอบใหญ่อยู่ ครึ่งหนึ่งกระดาษอันนี้เป็น เก้าคูณสิบสอง นะคะ แล้วก็เนี่ยขนาดนี้เลย เดี๋ยวดูกันว่ามันใหญ่ขนาดไหน น่าจะนานนะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยกันนะคะ เราจะใช้โซเวนในการเบลน เราจะไม่ลงสีไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะเมื่อยมือ เราก็จะลงสีกันก่อน ปีเริ่มต้นที่สีดำ ใครกลัวเลยขอบนะคะ ก็ลงขอบก่อน ค่อยๆลงขอบนะคะ กั้นขอบไว้เพื่อให้ตัวเองไม่เลยนะ Derwent Lightfast จะเป็นสี oil base นะคะ การระบายปีว่าก็เขาก็เหมือนเหมือนกับ Luminance หกเก้าศูนย์หนึ่งอะ การันดัสนะ จะลื่นๆนะคะ แล้วก็ออกไปทาง ไปทางแว็กนิดนึงอีก ถึงแม้เขาจะเป็น oil base นะคะ สีแบบน้ำมันนะ ความรู้สึกก็ยังเป็นแบบนั้นสำหรับปีนะคะ คนอื่นอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ไส้ไม่แข็งนะคะ ระบายง่าย อันนี้ปีลงเบาๆนะ ถ้าลงเบาๆก็ยังอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าลงเข้มก็มากกว่านี้ สีดำอันนี้ต้องระวังนะคะ ในการใช้งานของปีนะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับสีดำอย่างมากคือมันเลอะนะคะ ถ้าเราลงหนามากๆเลย ต้องระวังดีๆค่ะ งานพื้นที่ใหญ่แบบนี้ก็นานๆจะมาทำสักครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยทำฉากเท่าไหร่นะ ทำแต่พื้น คล้ายๆกับฉาก แต่มันเป็นพื้นไง แต่ว่าจะไม่ได้ลงสีเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูว่าเราจะลงสีไหนเยอะ แต่ปีคิดว่าน่าจะลงดำน้อยๆแล้วกันนะคะ อยู่ในส่วนของข้างบนให้มันมันเหมือนกับเฟดลงมาตรงเนี้ย อืม ต่อไปก็จะเป็นสีม่วง เห็นไหมปีปีรู้สึกนะ เขาระบายสบายๆ ไม่ต้องไปเกรงอะไรมากเลยอะค่ะ ลงไปเลยเพราะว่าเบนเบนสีง่ายมากอันเนี้ย จะใช้สีของเขาเบลนได้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเสียเวลานะสำหรับคนที่ทำพื้นหลังนะคะ ในการทำพื้นหลังเนี่ยมันมีเทคนิคการช่วยแบบเยอะมาก เอาไว้เดี๋ยวไว้ปีมาลองทำ how to ให้ดูแล้วกันนะคะ เผื่อเผื่อใครสนใจก็บอกไว้ค่ะ อยากให้ทำ how to เกี่ยวกับอะไรนะ ถ้าปีมีความสามารถในทางด้านนั้นเดี๋ยวปีจะมาทำ how to ให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ทำนะเห็นไหมตรงนี้ก็ยังเบนได้นะคะ เนี่ยกลืนเข้าไปนะ คือจะไม่เป็นชั้นๆนะคะ อ่าเราก็ระบายเพิ่มสีไป สีแล้วแต่ตามใจชอบนะคะ อย่าตามนะ ไม่ต้องตามกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าตามกันก็ใช้สีใกล้เคียงกันนะคะ ใช้สีใกล้เคียงกับปีได้เลยเราก็เลือกเอาว่าเราจะต้องการขนาดตรงไหนเท่าไหร่ คือไม่ฟิก คือเราครั้งนี้เรา how to แบบไม่ฟิก แต่เราจะมาลองทำกันดูเลย ทำด้วยกันทำอาจจะทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ อันนี้ใช้อยู่ห้าสี เราจะยังไม่เริ่มเบลนกันนะ เดี๋ยวปีจะทำให้สีมันเข้าเข้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวจะเบลนกัน อันนี้เป็นพื้นหลังแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ ใครจะใช้สีเดียวก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราไปวาด portrait ใช่ไหมรูปคนเราต้องแล้วลูกค้าต้องการพื้นหลังจะใช้สีเดียวกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีอ่อน เป็นม่วงอ่อนๆเลยอะค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มชั้นสีอีก ยังค่ะ ยังหนาไม่พอ เดี๋ยวไว้ปีลองให้ดูนะว่าถ้าเราลงโซเวนตอนมันบางๆอ่ะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอทำตรงนี้แป๊บนึง เราเกลี่ยลงมานะคะ เกลี่ยลงมาให้ตรงสีอ่อนๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเกลี่ยสีอ่อนขึ้นไปหาสีเข้มนะ เห็นไหม เราก็เข้ากันได้ ใช่ไหม เราก็ได้อีกเฉดหนึ่งละ เนี่ยตรงนี้ ผสมสีง่ายค่ะ แต่ก็เนื่องจากว่ากระดาษมันจะหยาบนิดนึง นิดเดียวนะ ไม่มากเท่าไหร่ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันช่วยได้นะคะ ที่ที่เราจะใช้เทคนิคกันครั้งนี้ เราจะใช้โซเวนช่วยให้กับหลายๆท่านที่ใช้กระดาษหยาบ สีก็จะสดขึ้นด้วย ไม่ต้องเมื่อยมือ อันนี้เราย้ำอยู่บ่อยๆเลยเนาะ คือเราต้องรวดเร็วในการทำแหละ ก็เลยต้องสรรหาวิธีที่สามารถช่วยให้ตัวเองเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นด้วย แล้วก็งานบางงานไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ ของปีก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าก็คือถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้ ถ้าไม่เจอพื้นหลังพื้นอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช้นะ ส่วนใหญ่งานไม่ค่อยมีพื้นหลังค่ะ นานๆลูกค้าจะร้องขอสักครั้งหนึ่ง เราก็ลงมาตรงนี้นิดนึง ลงมากับสี สีที่สาม อ่า แล้วก็ปีจะเพิ่มสีดำเข้าไปหน่อยนะคะ เพิ่มชั้นสีดำให้เขาหน่อยใช้ไปสักระยะและเราก็จะเห็นว่าสีมันเป็นแบบนี้นะคะ คอยเหลาได้ ถ้าใครชอบนะ ชอบเหลานะคะ แบบปีเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะเริ่มมีพฤติกรรม <laughs> การเหลาอีกแล้ว ไม่ชอบให้กุดค่ะ เพราะว่าจริงๆ ลอง ลองดูแล้วกัน ลอง ลองใช้ดูนะ ลองใช้สีตอนมันกุดๆดู แล้วก็เหลาแหลมๆดู มาลองใช้ค่ะ จะบอกว่ามันต่างกันแล้วก็มันมีตัวช่วยอีก เออ เป็นโคปิกใช่ไหม อืม เรามาลองลงพื้นได้โคปิก โคปิกก็เลือกกระดาษดีๆนะคะ กระดาษที่ต้องใช้ สามารถใช้กับโคปิกได้ แล้วก็ใช้กับสีไม้ได้จะดีนะคะ เพราะว่าในโคปิกเนี่ย เวลา blend เนี่ย ถ้ากระดาษไม่ดีมันก็จะเป็นชั้นๆไป เออ แต่ถ้ากระดาษดีเขาจะ blend กลืนไปสวยสวยพอลงเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราก็ปีจะ แบ่งสีไว้นะ เออ แบ่งน้ำมันนะคะ ไว้ในขวดแก้ว พอประมาณที่ตัวเองจะใช้นะคะ เราก็ใช้พู่กันเดิมนะคะ พีระมิด อ่ะ เรากำลังเบลนสีนะคะ ด้วยโซเวนนะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวเละนะ อันนี้ lightfast จะเป็น oil นะคะ เป็น oil base เหมือนได้ลองกันเลยว่า solvent สามารถใช้ blend ละลายเม็ดสีของ oil base ได้ไหม จริงๆได้ค่ะ แทบจะได้ทุกยี่ห้อเลยของนาง โซเวนก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะคะ ตามกำลังทรัพย์ ตามสิ่งที่หาได้นะคะ หาอย่างไหนได้ก็ซื้อมาใช้เพียงแต่ปีแนะนำเรื่องกลิ่นนะ หากลิ่นที่มันดีๆหน่อย ถ้ากลิ่นแรงมากจะเวียนหัวนะคะ ทำให้ทำงานได้ไม่ดี อันนี้แค่สมมุติ สมมุติว่ามันเป็นฉากหลังของรูป รูปวาดนะคะ เห็นไหมเปลี่ยนสีแล้ว จากตรงนี้มันทำให้เขาสดขึ้น ถ้าเป็นรูปถ่ายฉากหลังแบบรูปถ่ายอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีโทนน้ำเงิน จะใช้อยู่ประมาณ สองสาม สีนะคะ จริงๆปีควรจะลงหนากว่านี้ ถ้าลงหนากว่านี้น่าจะสวยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูค่ะก็สดขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บงานกันต่อ เราจะยังไม่ให้จบอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นฉากหลังสวยๆนะคะ พี่นำสีเดิมนะคะมาวนอีกรอบหนึ่ง จะเริ่มที่สีดำก่อนนะคะ รอบนี้เราจะลงให้หนาขึ้นอีกเอาละค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองลงโซเวนอีก อันนี้ก็จะเริ่มหนาชั้นขึ้นนะคะ ลงพื้นหลังอันนี้ปีว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะ นาน นานอยู่นะ คือถ้าต้องการให้เรียบจริงๆอ่ะ มันจะต้องใช้เวลามากเลยอะค่ะเราก็เบลนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยโซเวน แล้วก็พอได้อย่างนี้ก็มาลงทับอีกนะคะ เอาจนกว่ามันจะเรียบเลย โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะไม่เรียบเนียนนะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นกระดาษเวลรัม อาจจะมีรอยด่างๆบ้างตามปกตินะคะของกระดาษ แล้วเวลาเบนมันก็จะไม่ค่อยเรียบ มันจะเรียบบางส่วน เพราะในส่วนไหนที่มันมีความหยาบหน่อยๆ มันก็จะมีรอยนะคะ ทีนี้ปีอยากให้ background ของปีอันเนี้ยมันเหมือนอยู่ในกาแล็กซี่ใช่ไหม เออ เราเราจะมาใส่ดวงดาวกันดีกว่า ดีไหม จะได้ดูสว่างขึ้น ดูเหมือนเป็นฉากหลังพื้นหลังนำไปประกอบกระตงการ์ตูนอะไรได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ปีจะใช้ Uni Posca อันนี้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ ใช้ระวังนะคะ ตัวนี้ต้องเขย่าก่อน แล้วก็ระวังหมึกมันหยดลงมาตรงนี้เยอะมากเกินไป เวลาที่เรากดจึ๊บลงไปแบบนี้นะคะ ระวังด้วยนะ ถ้ากดแรงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เล่นตรงนี้กัน โอเค นี่ประมาณนี้ เห็นไหมดวงดาว ถ้าสมมุติใครอยากให้ได้เป็นกาแล็กซี่นะ ตอนแรกนะคะ ในการทำพื้นเนี่ย เราจะผสมหลายๆสีกันไปเลย ให้มันด่างๆเอ่อ ถ้า ถ้าประมาณ เคยใช้สีน้ำในการทำกาแล็กซี่ไหมอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ให้เราอ่ะผสมสีมั่วๆซั่วๆไปก็ได้ แล้วเราค่อยๆเบนเอาเนาะ มันอาจ มันจะได้แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยเราก็จะเป็นท้องฟ้าธรรมดาธรรมดาแล้วกันค่ะ แต่ว่าต้องการให้เขามีดวงดาวมากขึ้น บีจะไม่ใช้ตัวช่วยอื่น เช่นอย่างอะไรนะ ไอ้ที่เขา สะบัดสีอะค่ะ สะบัดสีขาวนะ ไม่ เดี๋ยวเราจะมานั่งจิ้มกัน เผื่อเราไม่มีอุปกรณ์แบบนั้น แล้วทำไมเราไม่เริ่มจากตรงซ้ายล่ะ ที่เรากลัวจะไปโดนมันตรงนี้ไง อ่ะ จะดาวเล็กดาวใหญ่ก็ใส่ไป จะดาวไถ ดาวพลูโต ดาวยูเรนัส เนปจูน อะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เอาที่ชอบเนาะ พอใส่ดาวแล้วก็จะได้วิบวับวิบวับวิบวับ ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย อันเนี้ยเราก็สามารถทำเป็นการ์ดได้ด้วยนะ เป็น ดี ไอ วาย การ์ดส่งให้คนสำคัญคนพิเศษได้นะคะ คือฝีมือเราล้วนๆเลย เออ ก็เป็นที่น่าเก็บรักษานะคะ หรือว่าเราทำแบบนี้เสร็จเราจะไปใส่กรอบรูปก็ได้ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มอะไรน่ารักน่ารักติดไปตรงนี้สักหน่อย จะเป็นรูปเรา จะเป็นรูปสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ได้นำมา ดี ไอ วาย เอานะคะ ตรงนี้จะเพิ่มอะไรก็ได้นะ ค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปฝึกฝนนะคะ ในการลงพื้นหลังนั้นอาจจะค่อนข้างใช้เวลามาก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยนะคะ เราสามารถนำไปใช้เพื่อให้ลดระยะเวลาในการทำงานของเราลงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในวิธีที่ปีสอนไปก็สามารถทำให้พื้นหลังนั้นมีสีที่สดและสวยขึ้นด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย